รถไถนาถูกยึดและความสงสัยของพ่อตา รุ่งเช้าหลังจากการสถาปนาแม่ยาย เป็นราชินีแห่งบุญได้ไม่นาน ผีก็ถูกปลุกด้วยเสียงคำรามของลุงชุ่ม พ่อตาผู้ไม่เคยรู้ความจริงใดๆ แต่รู้สึกไม่ชอบมาพากลกับการกระทำของคนในบ้าน โดยเฉพาะเรื่องที่เมียรักของตนได้กุญแจรถไถนาไปครอง ลุงชุ่มยืนเท้าสะเอวอยู่หน้าห้องพีท ไอ้ทิศ แกเอาเมียฉันไปทำอะไรกันแน่ ตั้งแต่ไอ้ควายบุญรอดหายไป แกก็พาเมียฉันไปทำพิธีบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดมันมายึดกุญแจรถไถนาฉันไปแล้วนะ แกต้องรับผิดชอบ พีทรีบลุกขึ้นมาทำหน้าตกใจสุดขีด พ่อครับ ใจเย็นๆครับพ่อ มันคือพิธีสถาปนาให้แม่ เป็นผู้ดูแลทรัพย์สินแทนเจ้าที่นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของรถไถนาเรานะครับพ่อ สิริมงคลอะไรของแก ฉันเห็นเมียฉันเอาผ้าไหมมาคลุมรถไถทั้งคืน แล้วก็เอาพวงมาลัยมาแขวนเต็มไปหมด จนฉันสตาร์ทไม่ติด แกต้องไปเอากุญแจรถไถคืนมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะสืบเองว่าแกกับแม่แกแอบทำอะไรกันแน่ ลุงชุ่มเริ่มจับไตได้แล้ว พีทรู้ดีว่าถ้าลุงชุ่มเริ่มสืบ ความลับเรื่องการบำเรอบุญของเขากับแม่ยายต้องแตกแน่นอน เขาจึงรีบไปปรึกษาป้าสมรที่กำลังมีความสุขอยู่กับการเป็นราชินีแห่งบุญอยู่ ผีกระซิบอย่างร้อนรน แม่ครับ แย่แล้ว พ่อจับไตเราได้แล้ว พ่อบอกว่าจะสืบเรื่องพิธีบำเรอบุญทั้งหมด ถ้าพ่อรู้ว่าเราบำเรอกันจริง ผมตายแน่ๆนะครับแม่ ป้าสมรนั่งยิ้มสวยๆบนเก้าอี้ พร้อมกับกุญแจรถไถในมือ โธ่ลูกเขย แม่ก็ว่าแล้วว่าพ่อแกต้องมาไม้ไหน ไม่ต้องกลัวหรอกจ้า ในเมื่อพ่อแกอยากจะสืบนัก เราก็แค่สร้างผีหลอกให้พ่อแกกลัว จนไม่กล้าสืบต่อก็พอแล้วนี่จ้า ป้าสมรเสนอแผนบุญผีหลอกทันที เล่ห์กลใหม่ของทั้งคู่ คือการสร้างสถานการณ์ผีหลอกให้พ่อตาตกใจกลัว จนต้องละเลิกความตั้งใจในการสืบสวน พีทกับแม่ยายเริ่มวางแผนที่วายป่วงที่สุดในชีวิต พีทได้ยินดังนั้นตาลุกวาวเลย เยี่ยมมากครับแม่ เราจะสร้างผีสาวชุดแดงที่ตามมาขอส่วนบุญจากราชินีแห่งบุญอย่างแม่ พ่อจะเชื่อว่าที่แม่ยึดรถไถนาไป ก็เพราะต้องทำบุญให้ผี ไม่ใช่เพราะติดใจผม ป้าสมรดี แม่จะแต่งเป็นผีสาวชุดแดงเอง แต่พีท ผีสาวชุดแดงต้องการเครื่องบูชาที่เป็นเสื้อผ้าด้วยนะจ๊ะ แม่ว่าเสื้อผ้าของแกที่แม่ชอบที่สุดนั่นแหละ แกต้องเอามาทำบุญกับแม่คืนนี้ ป้าสมรพลิกเกม ใช้แผนผีหลอกเป็นข้ออ้างในการบำเรอบุญรูปแบบใหม่ พีทถึงกับเหงื่อตก ถึงแม้ว่าจะรอดจากการเบิ้ลแบบเดิม แต่การต้องมาทำบุญผีหลอกกับแม่ยายในคอสตูมผีนั้น มันน่ากลัวไม่แพ้กัน และเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะต้องปิดปากพ่อตา
ผีสาวชุดแดง และพ่อตาเริ่มปฏิบัติการสืบ พีทกับป้าสมรเริ่มดำเนินการตามแผน บุญผีหลอกทันที โดยมีเป้าหมายหลัก คือการทำให้ลุงชุ่ม พ่อตาผู้เริ่มสงสัย หวาดกลัวจนไม่กล้าสืบเรื่องการบำเรอบุญต่อไป พีทต้องหาทางทำให้พิธีนี้ดูน่ากลัว แต่ขณะเดียวกันก็ต้องจำกัดการบำเรอบุญของแม่ยายให้อยู่ในขอบเขต พีทกระซิบกับแม่ยายที่กำลังลองชุดผีสาวชุดแดงที่เตรียมไว้ แม่ครับ ผีสาวชุดแดงต้องออกมาในรูปแบบที่ดูโหยหวน และต้องการบุญจริงๆนะครับ ห้ามยิ้มหรือหัวเราะเด็ดขาด และเครื่องบูชาที่เป็นเสื้อผ้าของผม เราจะทำบุญด้วยการเผาเท่านั้นนะครับ ห้ามเอาไปทำอย่างอื่น พีทพยายามบีบบังคับให้แม่ยายใช้เสื้อผ้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพิธีบำเรอบุญแบบเฉพาะตัว ป้าสมรทำเสียงแหลมเหมือนผี ท่อลูกเขย ผีสาวชุดแดงก็ต้องร้อนแรงเป็นธรรมดาสิ แล้วเสื้อผ้าของแกน่ะ ถ้าเผาไปก็เสียดายแย่ แม่ว่าเรามาทำบุญด้วยการสวมใส่เป็นเวลาหนึ่งคืน เพื่อเป็นการบริจาคพลังให้แก่ผีตนอื่นดีกว่าไหมจ๊ะ ป้าสมรพยายามพลิกเล่ห์กลอีกครั้ง เพื่อบำเรอบุญ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังซ้อมแผนลับ และต่อรองเรื่องเสื้อผ้า ลุงชุ่มก็เริ่มปฏิบัติการสืบสวนตามที่ขู่ไว้ เขาเดินไปรอบบ้าน สังเกตการอย่างถี่ถ้วน และเจอพิรุธเข้าอย่างจัง ลุงชุ่มพูดกับตัวเอง ขณะแอบมองห้องแม่ยาย ไอ้พีทกับเมียฉัน มันต้องมีลับลมคมในแน่ ทำไมเมียฉันดูมีความสุขเกินเหตุ ตั้งแต่วันที่ควายหายไป แถมไอ้พีทมันก็ดูโทรมลงทุกวัน มันต้องมีอะไรผิดปกติ ลุงชุ่มเดินไปตรวจดูที่จอมปลวก สถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทั้งหมด เขาพบร่องรอยการทำพิธีแปลกๆ และเจอโน้ตยับยับตกอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเป็นโน้ตที่ป้าสมรเคยเขียนตารางบำเรอบุญ7วันไว้ใน EP ก่อน ลุงชุ่มอ่านโน้ตด้วยความงุนงง ตารางบำเรอ บุญ7วัน รำสะบัด องค์ลงนักรบ เบิ้ล ไอ้บ้าเอ้ย นี่มันพิธีบ้าอะไรกันเนี่ย ลุงชุ่มเริ่มสงสัยว่า พิธีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทำบุญ แต่เป็นเรื่องทางโลกที่มีลูกเขยเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านกะทิที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็เห็นพ่อทำตัวแปลกๆ เธอคิดว่าพ่อคงเครียดเรื่องรถไถนาที่แม่ยึดไป พ่อคะ พ่อทำอะไรอยู่คะ ถ้าพ่อเครียดเรื่องรถไถนา แม่บอกว่าแม่จะดูแลอย่างดีนะคะ พ่ออย่าคิดมากเลยค่ะ ลุงชุ่มเก็บโน้ตเข้ากระเป๋ากางเกงทันที เปล่าหรอกลูก พ่อแค่มาดูว่าจอมปลวกมันมีผีหรือไง พ่อได้ยินเสียงแปลกๆมาหลายวันแล้ว พ่อจะพิสูจน์ให้ได้ว่า เรื่องผีมันไม่มีจริง ลุงชุ่มเปลี่ยนเป้าหมาย จากสืบความลับลูกเขย เป็นพิสูจน์เรื่องผี เพื่อหาทางจับพิรุธต่อไป พีทกับป้าสมรที่กำลังเตรียมแผนบุญผีหลอก ไม่รู้เลยว่าลุงชุ่มได้หลักฐานชิ้นสำคัญอย่าง ตารางบำเรอบุญไปแล้ว และกำลังรอผีปรากฏตัว เพื่อจับไตพวกเขา คืนนี้พิธีบุญผีหลอกจะไม่วายป่วงแค่เพราะชุดผีของแม่ยาย แต่จะวายป่วง เพราะมีสายสืบสุดเข้มงวด รอจับผิดอยู่
คืนแห่งบุญผีหลอก และการแทรกแซงของพ่อตา ค่ำคืนแห่งแผนบุญผีหลอกมาถึง พีทเปิดเพลงบรรเลงที่มีเสียงหมาหอนแผ่วๆในห้องแม่ยาย เพื่อสร้างบรรยากาศขนหัวลุก ส่วนป้าสมรอยู่ในชุดผีสาวชุดแดง พร้อมเครื่องบูชาคือ ชุดเสื้อผ้าใหม่ล่าสุดของพีทที่เธอแอบฉกมาได้ โดยอ้างว่าจะนำไปบริจาคพลัง พีทกระซิบอย่างเคร่งเครียด แม่ครับจำไว้ ผีสาวชุดแดงต้องออกมาอย่างช้าๆ โหยหวนส่งเสียงขอส่วนบุญที่ดังพอให้พ่อได้ยิน เราจะทำบุญด้วยการรำโหยหวน แล้วเผาเสื้อผ้าของผม เอ๊ะ บริจาคพลังให้เสร็จเร็วๆที่สุดนะครับ ป้าสมรทำเสียงเหมือนผีสาว ไม่ต้องห่วงลูกเขย แม่จะโหยหวนให้พ่อแกไม่กล้าลืมไปอีกนานเลยล่ะ แต่เสื้อผ้าของแกน่ะ มันดูมีพลังมากเกินกว่าจะเผาบริจาคเฉยๆนะจ๊ะ แม่ว่าต้องทำพิธีสวมใส่เพื่อชำระล้างกายาก่อนนะ ป้าสมรยังคงไม่ละทิ้งความพยายามในการบำเรอบุญ ด้านนอกห้อง ลุงชุ่มไม่ได้นอน เขาถือไม้เท้าอันใหญ่และแอบซุ่มอยู่ใกล้ประตูห้องแม่ยาย เขาเชื่อว่าคืนนี้ผีต้องมาหาเมียเขาอย่างแน่นอน และเขาจะจับพิรุธของไอ้ลูกเขยให้ได้ ลุงชุมกระซิบกับตัวเองว่า ไอ้พีทมันต้องใช้เรื่องผีมาบังหน้าเรื่องตารางบำเรอบุญบ้าๆนั่นแน่ ฉันจะจับได้ขาหนังขาเขานี่แหละ ทันใดนั้นเอง เสียงเพลงบรรเลงก็เปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนของผีสาวชุดแดง ที่ป้าสมรเริ่มปล่อยออกมา ป้าสมรเริ่มรำอย่างช้าๆ แต่ท่วงท่ากลับดูยั่วยวนมากกว่าน่ากลัว และเริ่มทำบุญด้วยเสื้อผ้าของพีทตามที่เธอวางแผนไว้ ป้าสมรส่งเสียงโหยหวนแบบมีจริตว่า โอ้ย ขอส่วนบุญด้วยเถิด ขอเสื้อผ้าพลังงานมาสวมใส่ชำระล้างกายาด้วยเถิด พีทหน้าซีด แม่ครับ ไม่ใช่สวมใส่ ต้องเผาครับแม่ ในจังหวะนี้เอง ลุงชุ่มก็ทนไม่ไหว เขาได้ยินเสียงเมียตัวเองส่งเสียงประหลาด และคิดว่าเมียตัวเองโดนผีสาวชุดแดงเข้าสิงจริง ๆ แล้ว ลุงชุ่มตะโกนลั่น พร้อมพุ่งชนประตูอย่างแรง ไอ้ผีร้ายออกไปจากเมียฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้พีทแกเปิดประตู แกเอาผีมาให้เมียฉันทำไม ประตูเปิดผางออก ลุงชุ่มเห็นภาพป้าสมรในชุดผีสาวชุดแดงสุดแซ่บกำลังถือเสื้อผ้าของพีททำท่าทางแปลกๆอยู่กลางห้อง ส่วนพีทกำลังทำหน้าตกใจสุดขีด ลุงชุมตะลึงกับภาพที่เห็น แต่สติก็กลับมาเมื่อเห็นชุดแม่ยาย อ้าว ไอ้สมร นี่แกแต่งเป็นผีเหรอวะ ป้าสมรรีบปรับสีหน้าจากผีสาว เป็นนักบวชผู้เสียสละทันที พ่อคะ อย่าเข้ามาค่ะ นี่คือพิธีอัญเชิญวิญญาณผีสาวชุดแดง มาชำระล้างพลังงานลบค่ะ ถ้าพ่อเข้ามาพลังงานลบจะเข้าสิงรถไถนาเรานะคะ ป้าสมรใช้รถไถนามาเป็นข้ออ้างเพื่อเบี่ยงแบนความสนใจของสามี ลุงชุ่มโกรธจัดเมื่อโดนโกหกและหลอกเรื่องรถไถนาชำระล้างบ่าอะไร ฉันเจอแล้ว ฉันเจอหลักฐานแล้ว นี่ไม่ใช่พิธีทำบุญ นี่คือตารางบำเรอบุญที่แกกับไอ้พีทแอบทำกันลับๆใช่ไหม ลุงชุ่มชูตารางบำเรอบุญขึ้นมา ที่เขาเจอที่จอมปลวก พีทกับป้าสมรถึงกับหน้าซีดเผือด
ชุดที่ 4 การบีบบังคับของพ่อตา และแผนปราบผีสาวชุดแดง ลุงชุ่มยืนตัวแข็งทื่อกลางห้อง มองดูเมียที่ยังอยู่ในชุดผีสาวชุดแดง และลูกสาวที่ยังคงปกป้องแม่ด้วยความศรัทธาในบุญที่ไม่เข้าใครออกใคร เขารู้สึกเหมือนเป็นคนบ้าที่พยายามจับผิดสิ่งที่ทุกคนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์
ลุงชุ่มชี้ไปที่ตารางอย่างบ้าคลั่ง ไอ้กะทิ แกดูนี่รำสะบัด องค์ลงนักรบ เบิ้ล นี่มันตารางนัดทำบุญตรงไหนวะ นี่มันตารางนัดทำอะไรของแกไอ้สมร กะทิเดินไปกอดแม่ พ่อคะ ก็แม่บอกแล้วไงคะรำสะบัดคือการรำเพื่อเรียกพลังงาน องค์ลงนักรบคือการรับพลังต่อสู้กับมาร ส่วนเบิ้ลก็คือการขอให้บุญเพิ่มเป็น2 เท่า แม่ทำเพื่อพวกเรานะคะ พีทรีบกระโจนเข้าสวมบทบาทนักบวชทันที ถูกต้องแล้วครับพ่อ ที่พ่อเห็นนั่น คือตารางฝึกวิทยายุทธทางบุญครับ แม่สมรต้องฝึกหนักมาก เพื่อเป็นผู้บำเรอบุญที่แข็งแกร่งที่สุดครับ พ่ออย่าเข้าใจผิดในความเสียสละของแม่เลยครับ ลุงชุมรู้ว่าไม่สามารถเอาชนะความศรัทธาของลูกสาวได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจใช้อำนาจพ่อตาเข้าบีบบังคับลูกเขยโดยตรง ลุงชุ่มชี้หน้าพีทด้วยความโกรธ พอแล้ว ฉันไม่เชื่อเรื่องบุญบ้าๆนี่แล้ว แต่ถ้าแกอยากให้ฉันเลิกสงสัย แกต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นเดี๋ยวนี้ ถ้าแม่แกโดนผีสาวชุดแดงเข้าสิงจริง แกต้องปราบผีตนนี้ให้ฉันดู ถ้าแกปราบไม่ได้ ฉันจะเอาเรื่องแกไปฟ้องกรรมการหมู่บ้าน ว่าแกเอาผีมาหลอกเมียฉัน พีทถึงกับเหงื่อตก เขาต้องหาทางปราบผีสาวชุดแดงหรือป้าสมรโดยที่แม่ยายไม่โกรธ แต่พ่อตายอมรับได้ พีททำหน้าเคร่งเครียด ได้ครับพ่อ ถ้าพ่ออยากเห็นการปราบผี ผมจะปราบให้พ่อดูเดี๋ยวนี้ครับ แต่การปราบผีตนนี้มันต้องใช้การถวายคำสาบาน และการผูกมัดทางวิญญาณครับ พีทหันไปกระซิบกับป้าสมรที่ยังอยู่ในคอสตูมผีสาว แม่ครับ คืนนี้ผมต้องปราบแม่ให้พ่อดู เราจะทำพิธีปราบผีเพื่อให้พ่อเชื่อว่ามันจบแล้ว การปราบของผมคือ ผมจะสาบานว่าผมจะไม่ยอมให้แม่เข้ามาในห้องผมอีก เพื่อให้ผีตนนี้สงบ และที่สำคัญผมจะคืนกุญแจรถไถนาให้พ่อ เพื่อให้ผีตนนี้เลิกยุ่งกับทรัพย์สินของเรา ผีตัดสินใจใช้โอกาสนี้ ยุติปัญหาทั้งหมด ป้าสมรหน้าเสียเล็กน้อยที่ต้องคืนกุญแจรถไถนา แต่การได้เห็นลูกเขยสาบานว่าจะห้ามเธอเข้าใกล้ห้อง ก็เป็นการผูกมัดทางวิญญาณรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจ ป้าสมรในคราบผีสาว ถ้าอย่างนั้นก็ดีข้าจะยอมให้เจ้าปราบ เพื่อให้บุญของเราอยู่เย็นเป็นสุข พีทเริ่มพิธีปราบผีต่อหน้าพ่อตาและเมียทันที ข้าขอสาบานต่อเจ้าที่จอมปลวก นับจากนี้ไปข้าจะผนึกกำลังบุญไว้ในตัวข้าแต่เพียงผู้เดียว ข้าขอปิดประตูไม่ให้วิญญาณใดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับร่างกายข้าอีกต่อไป และขอคืนเครื่องบรรณาการคือกุญแจรถไถนาคืนแด่พ่อ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าบุญผีหลอกจบสิ้นแล้ว พีททำท่าทางเหมือนร่ายมนต์แล้วรีบยื่นกุญแจรถไถนาให้ลุงชุ่มทันที ลุงชุ่มรับกุญแจรถไถนาคืนจากมือพีทด้วยความตื่นเต้นและพึงพอใจ ใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งอกที่ได้สมบัติคืน และเชื่อว่า ผีร้ายถูกปราบลงแล้วจริงๆ ลุงชุ่มมองดูกุญแจรถไถนาอย่างรักใคร่ เยี่ยมมากไอ้พีท การปราบผีของแกได้ผลจริงๆ ฉันเชื่อแล้วว่าแกมีวิชาอาคม ดีมาก คราวนี้แหละ ฉันจะได้ขับรถไถนาอย่างสบายใจเสียที กะทิเข้ามากอดสามีด้วยความภูมิใจ พี่พีทเก่งที่สุดเลยค่ะ เป็นทั้งผู้บำเรอบุญและผู้ปราบผีได้ด้วย แม่เองก็ดูสงบลงแล้วนะคะ ป้าสมรเดินออกมาจากห้องหลังจากเปลี่ยนชุดจาก ผีสาวชุดแดงเป็นชุดอยู่บ้านธรรมดา แต่สายตาที่มองพีทนั้นยังคงเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และรู้ทัน ป้าสมรกระซิบกับพีทขณะเดินสวนกัน ลูกเถย แม่รู้ว่าแกทำไปเพื่อปิดประตูไม่ให้แม่เข้ามาในห้องแกอีก แต่แกอย่าลืมนะ การผนึกกำลังบุญของแกน่ะ แม่ก็มีวิธีเปิดของแม่นะจ๊ะ แม่จะให้แกได้พักก่อน แต่แม่จะกลับมาทวงบุญของแม่คืนแน่นอนป้าสมรยิ้มอย่างลึกลับ ทิ้งให้พีทได้พักหายใจเพียงชั่วคราว1 สัปดาห์ผ่านไป บ้านกลับคืนสู่ความสงบสุข พีทดีใจที่ได้รถไถนาคืนมา และไม่ต้องทนกับพิธีบำเรอบุญที่วายป่วงอีกแล้ว ลุงชุ่มมีความสุขกับการขับรถไถนา กะทิมีความสุขที่เห็นทุกคนรักกัน ส่วนป้าสมรก็ยังคงทำตัวเป็นราชินีแห่งบุญที่ดูแลรถไถนาอยู่ห่างๆ แต่แล้วความสงบสุขก็ถูกทำลายลงโดย บุคคลที่สามที่ไม่ได้คาดคิด พีทกำลังไถนาอยู่กลางทุ่ง โดยมีลุงชุ่มนั่งดูอย่างภูมิใจ ทันใดนั้น นายชด เพื่อนบ้านที่ชอบนินทาและปากโป้ง ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพร้อมสีหน้าตื่นเต้นสุดขีด ไอ้พีทลุงชุ่ม พวกแกสวยแล้ว เมียไอ้แก่นที่อยู่หมู่บ้านข้างๆ มันก็ทำควายหายเหมือนกัน มันเลยไปบนที่จอมปลวก แล้วก็บอกว่ามันจะขอบำเรอบุญกับผู้มีวิชาอาคมที่สุดในหมู่บ้านเรานะ มันกำลังตามหาไอ้ลูกเขยแก้บนมาทำพิธีต่อให้ด้วยนะเว้ย พีทกับลุงชุ่มถึงกับหยุดรถไถนาทันที ลุงชุ่มหันไปมองพีทด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฮะ ลูกเขยแก้บนอะไรวะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะไอ้พีท พีทหน้าซีดเผือด ไม่จริงครับพ่อ ผมไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรทั้งสิ้นนะครับ นายชดยื่นรูปถ่ายใบหนึ่งให้พีทดู ในรูปนั้นคือ จอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำเครื่องหมายไว้เต็มไปหมด และใต้รูปมีข้อความเขียนไว้ว่า ผู้ใดต้องการบำเรอบุญ ขอให้ติดต่อ ไอ้พีทลูกเขยผู้มีอาคมแห่งบ้านไร่นา
พีทรู้ทันทีว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของป้าสมน แม่ยายรู้ว่าการเบิ้ลในบ้านทำไม่ได้แล้ว ใช้เล่ห์กลใหม่ การสร้างแฟรนไชส์บำเรอบุญ ให้ลูกเขยต้องไปแก้บนให้กับคนอื่น ป้าสมรยืนอยู่บนระเบียงบ้าน ยิ้มหวานและโบกมือให้กับลูกเขยที่กำลังตกอยู่ในความโกลาหล ป้าสมรจับโกนข้ามทุ่งนามาด้วยเสียงสดใส ลูกเขยขา ราชินีแห่งบุญอย่างแม่ต้องขยายอาณาจักรบุญแล้วนะจ๊ะ แม่รับงานแรกไว้ให้แล้วนะ คืนนี้ไปบำเรอบุญที่หมู่บ้านข้างๆนะจ๊ะ แม่ได้ค่าทำพิธีมาเยอะเลยนะจ๊ะ พีทมองดูแม่ยายที่กลายเป็นมาดามจัดหาพิธี และมองดูเพื่อนบ้านของใหม่ที่กำลังเดินทางมาหาเขา วงจรแห่งความวายป่วงไม่ได้จบลงแล้ว แต่กำลังขยายตัวออกสู่โลกภายนอก